ก็สวัสดีเรา summoner ทุกคนนะ อยู่กับผมนะ KITAS's Gaming นะครับ ก็อาจจะเสียงเบาไปนิดนึงนะฮะเนื่องจากไมค์ไม่ค่อยดีนะครับ ก็วันนี้ จะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ mastery แบบละเอียดนะครับ เนื่องจากที่ผมอัดคลิปไปคลิปที่แล้วมันเป็นการจัดแบบเลนแต่บางคนอ่ะ ก็สงสัยว่าแต่ละอย่างเนี่ยบางทีมี off อะไรบ้างนะ บางคนอ่านไม่เข้าใจนะครับ ก็ผมจะเริ่มจากเป็นช่องนะช่องแรกช่อง2ช่อง3นะฮะ ก็จะเริ่มจากช่องแรกสำหรับตัวนี้นะฮะเป็นความเร็วโจมตี ก็ตรงตัวครับ อันนี้เพิ่มความเร็วโจมตีปกตินะฮะ ส่วน อันนี้นะฮะ ซอคิรี่นะฮะ เป็นเพิ่มความเสียหายของ skill นะฮะ เวลาเราใช้ skill เฉพาะ skill นะครับ ถึงจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นสร้างความเสียหายเพิ่มนะฮะ ตามสร้างความเสียหายเพิ่มให้อีกฝ่ายหนึ่งแต่เราจะรับความเสียหายเพิ่มเหมือนกันนะฮะครึ่งหนึ่ง ก็คือสร้างความเสียหายเพิ่ม 3% รับความเสียหาย 1.5% นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นการสังหารศัตรูนะจะฟื้นฟูพลังชีวิตสำหรับพวก ประมาณว่า assassin อะไรเงี้ยเข้าไป kill แล้วก็รีบแบบมาได้เลือดอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นการสร้างความเสียหายแชมเปี้ยนศัตรูทำให้ พวกเขานะเพื่อนของเขาเพื่อนร่วมทีมอะสมมุติเราเดินไปตีแปะทีเดียวเพื่อนร่วมทีมเราอะจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 3% นะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็น เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของการดูดเลือดและดูดเลือดแวมไพร์นะฮะเวลาเราออกของในเกมเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ดูดเลือดตัวนี้เพิ่มนะฮะหรือต้นเกมมาเราก็มีเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดตัวนี้แต่ว่าแค่ 2.0% ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะถ้าเอาไปรวมกับของในเกมก็จะเยอะมาก ส่วนตัวนี้นะครับเป็นได้ทั้งพลังโจมตีและพลังเวทมากขึ้นนะครับ แต่แนะนำสำหรับตัวที่เป็นพลังเวทมากกว่านะฮะจะได้เยอะกว่านะฮะ ก็ ต่อไปนะฮะเป็น เมื่อคุณสังหารแชมเปี้ยนนะฮะจะได้เพิ่ม 1% ต่อ 1 ตัวพูดง่ายๆก็คือ ต้องสังหารทีมอีกฝ่ายให้ทั้ง 5 ตัวเนี่ย คืออย่างละตัวอย่างน้อยเราคิวได้ 1 ตัวใน 5 ตัวเนี้ย สมมุติ 5 เลนเลย 5 ตัว เราคิวไปทั้ง 5 ตัวตัวละ 1 เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม 1% นะครับ ส่วน อันนี้นะเป็นการสร้างความเสียหายตามสถานะต่างๆที่ศัตรูติดนะครับ ซึ่ง ใช้กับพวกทิโมนะฮะจะแรงมากนะครับ แล้วก็ สถานะ พวกตัวพิษแคสซิโอเปียก็แรงนะฮะ หรือพวกที่มี stun slow ยุยุอะไรต่างๆแรมมัดอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ ก็ คือมันมีและอื่นๆด้วย ซึ่งอื่นๆเนี่ยผมไม่รู้ว่านอกจากอันนี้คือมีอะไรบ้างนะฮะ ส่วนใช้กับลักก็ดีนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเจาะเกราะฮะตรงตัวก็คือเจาะเกราะเพิ่มขึ้นนะฮะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเจาะเกราะ damage นะฮะฝั่งขวาจะเป็นเจาะเกราะเวทนะครับ ส่วนต่อไป เป็น Special MASTERY นะฮะ ก็คือ MASTERY พิเศษนะฮะอันสุดท้ายของแต่ละบล็อกนะฮะจะมีอยู่ 3 อัน ก็ อันนี้จะได้รับค่าดูดเลือดเพิ่มตามพลังชีวิตที่ขาดหายไปของตัวเราเองนะฮะเมื่อโจมตีแชมเปี้ยนมากสุด 20% ก็คือ 20% ดูดเลือดได้มากที่สุดอ่ะ 20% เมื่อโจมตี minion ส่งผลเพียง 50% นะฮะของใช้สำหรับแชมเปี้ยนนะฮะ ก็เป็นใช้สำหรับตัวดูดเลือดนะฮะไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อน ที่ผมอัดคลิปที่แล้วผมบอกว่าเกี่ยวกับการตีขีแล้วจะดูดเลือดนะฮะแต่สำหรับตอนนี้มันปรับใหม่เป็นตีทุกอย่างดูดเลือดครับ ต่อไป เป็นการ อันนี้เรียกว่า โจมตีแบบประเภทตีเร็วนะตี damage ซ้อนเช่นมาสเตอร์ยีแจ็ค ชินเฉาจิงอะไรอย่างเงี้ยพวก ADC ก็ถือว่าเหมาะเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นการสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะฮะเมื่อตีแล้วเก็บ stack ไปเรื่อยๆสูงสุด8 stack นะฮะ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามเลเวลหรือแต้มสะสมนะฮะ ต่อไปเป็น Defy Touch นะฮะ เป็นเกี่ยวกับพวก skill นะสร้างความเสียหายนะฮะ จะสร้าง damage ซ้อนขึ้นมาเป็น damage เล็กๆขึ้นมาจาก skill ที่เราใช้นะฮะซึ่ง โจมตี skill กว้างเนี่ยมีระยะเวลา2วินะฮะส่วน ความเสียหายเป็นช่วงเวลาเช่น มีช่วงเวลา1วิก็เท่ากับว่าเราใช้1 skill เนี่ย ทำให้เกิดฮิตเนี่ย2ครั้งนะฮะ2ครั้ง ส่วนต่อไปนะไปที่ ของ Cunning นะฮะ Cunning Ferocity นะฮะ Cunning แล้วก็ Resolve ก็เป็นของ Cunning นะไปดูอันนี้ก็เมื่อไม่ได้ต่อสู้หมายถึงว่าเมื่อเราไม่ได้ต่อสู้รวมถึงตี minion ด้วย ซึ่งก็คือเราจะสามารถวิ่งเร็วเพิ่มขึ้นนะฮะ 3% ไม่ว่าจะอยู่ในป่าหรือวิ่งมาจากเลนถ้าไม่มีการโจมตีหรือเราโจมตีเขาก็คือจะมีความเร็วเพิ่มเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะส่วนอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการฟาร์ม minion อย่างเช่น ADC Mid Lane Top Lane Jungle นะฮะ ก็โจมตีปกติและ skill โจมตีเป้าหมายเดียวหมายถึง skill ที่ไม่มีการกระจาย damage ไปหาตัวอื่นนะฮะจะโจมตีใส่ minion และสัตว์ป่าเพิ่มขึ้นนะฮะเป็นโบนัสเพิ่มขึ้น ส่วนต่อไปครับเป็น buff นะฮะก็คือ buff red Baron Nashor blue buff ที่เกี่ยวกับป่าฮะ ทุกตัวเลยรวมถึง smite ที่ smite กบ smite อะไรต่างๆ พวกนั้นก็รวมด้วยนะฮะ ก็ ทั้งบารอน มังกรเอลเดอร์นะฮะ ก็ buff ตัวนี้มีผลทำให้เพิ่มขึ้น 15% นะฮะ ก็จากระยะเวลาสมมุติว่า100ก็จะเพิ่มมาเป็น 115 นะครับ อันนี้ก็สมมุตินะฮะ ต่อไปฮะเป็นไอเทมที่หลายคนใช้กันนะฮะ ไม่สิ mastery ที่หลายคนใช้กันนะฮะ Potion Excel ของคุณจะมีผลยาวนานขึ้นก็คือพวกของที่กดใช้ นะครับ รวมไปถึง ไอเทมที่ป่าออกกันบ่อย หรือที่นาซัตออกไป lane top นะฮะ อันนั้นก็มีผลมากขึ้น 10%นะฮะ แล้วก็จะทำให้ฟื้นฟูได้มากขึ้นนะฮะ ถ้าเป็น Haste Potion นะครับ ฟื้นฟู มีฟื้นฟู mana ให้คุณด้วยนะฮะ ส่วนต่อไป Assassin นะฮะ Assassin ตรงชื่อครับมีความสามารถ เหมาะสำหรับ mid lane นะฮะ top lane นะครับ แต่ไม่เหมาะสำหรับ top เวลาป่า gank นะ mid lane เวลาป่า gank เรือเหมือนกัน เพราะว่าจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อไม่มีแชมเปี้ยนอยู่รอบตัว ก็คือแชมเปี้ยนฝั่งเราเนี่ย สมมติ mid lane เนี่ย kill solo อย่างเงี้ย จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปเป็น เมนซีเลสนะฮะ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5%เมื่อโจมตีใส่แชมเปี้ยนที่มีชีวิตพลังชีวิตต่ำกว่า 40%ก็คือถ้าอีกฝ่ายมีพลังชีวิตต่ำกว่า 40%เนี่ย เราจะสร้างความเสียหายมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ ต่อไป เป็น meditation นะฮะ meditation ฟื้นฟู mana ให้คุณ 1.5% นะฮะ ที่ขาดหายไปก็คือ เต็มเท่าไหร่นะ ก็ส่วนที่ขาดหายเนี่ยมาคิดเป็น 1.5% แล้ว ทุกๆ 5 วินาทีนะฮะ ไม่ใช่ 1 วินาที ต่อไปฮะเป็น ได้รับทองตอนหนึ่ง minion นะฮะ ที่ถูกทำเพื่อนร่วมทีมหรือ minion เนี่ยสังหารในบริเวณใกล้ๆตัวนะฮะ ส่วนจะได้รับ 3 ทองหรือ 10 ถ้าเป็นแชมเปี้ยนสายโจมตีระยะประชิดนะฮะ สายตีไกลจะได้ 3 ถ้าระยะประชิดจะได้ 10 นะฮะ เมื่อโจมตีใส่แชมเปี้ยนนะฮะ เป็นการโจมตีปกติเท่านั้นนะฮะ cooldown 5 วินะครับ ทุกๆ 5 วิก็คือได้เพิ่มขึ้นมานะฮะ สำหรับคนที่เล่น sup ก็ ตีธรรมดาบ้างนะ ถ้าเอาอันนี้ไปนะครับ ต่อไปเป็น อันนี้เมื่อช่วยเหลือสังหาร ช่วยเหลือหรือสังหารนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือมีส่วนในการ kill ใน teamfight นะฮะ จะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตและ mana 5%จากที่ขาดหายไปนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้อยู่เหมือนกันนะฮะ ส่วนนี้เป็น คือปกติเนี่ยถ้าเราอัพเนี่ยมันจะได้แค่อันล่างอันเดียวใช่ไหมฮะ ซึ่งถ้าเราอัพฝั่งนี้ เราก็จะมีเจาะเกราะที่เน้นไปเลย แต่ถ้ามาอัพอันนี้เช่น Thunder Lord หรืออันนี้นะฮะ ก็จะมีเจาะเกราะให้เหมือนกัน แต่ว่า อาจจะไม่แรงเท่าอีก 2 อันนะฮะ 2 อันนี้ คือมันจะเกาะทีเดียวทั้งสองอย่างนะ อยู่ในอันเดียวกัน แล้วก็ อันนี้จะเป็นลด cooldown นะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ลด cooldown เป็น 45 ก็คือ ปกติเนี่ย เวลาลด cooldown ของเราจะได้แค่ 40% ในเกมนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือเพิ่มขึ้นไป 5% auto เลยตั้งแต่ต้นเกมนะฮะ แล้วก็เวลาถึงออกมาครบ 40 เนี่ย ก็จะเป็น 45 ได้นะครับ ส่วนต่อไปเป็นอันนี้ก่อนนะฮะ Storm Rider นะฮะ Storm Rider สร้างความเสียหาย 30% จากพลังชีวิตสูงสุดของแชมเปี้ยนนะครับ ภายในช่วงเวลา 2.5 วิ และจะช่วยให้คุณได้รับความเร็วเคลื่อนที่นะฮะ 40% ก็คือ จังหวะที่เราเข้าไปโจมตีปุ๊บ อีกฝ่ายเนี่ยภายใน 2.5 วิเนี่ย จะเอาเลือดเต็มของมันมาคิด 30% นะฮะ มาเป็นเหมือนแป้ของเซตนะฮะ แล้วจะทำให้เรามีความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นและ ต้านค่า slow นะฮะ 75% พูดง่ายๆก็คือ slow แทบจะไม่มีผลนะฮะ ใช้เหมาะสำหรับเซตทารอน ตัว assassin นะส่วนใหญ่ อย่างที่ผมแนะนำไปในคลิปที่แล้วนะฮะ ต่อมาเป็น Thunderlord นะฮะ Thunderlord เป็นการโจมตีนะฮะ ถ้าครบ3ครั้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตีธรรมดา skill หรือว่าเป็นช็อตเห็ดพิษของทิโมที่ทำความเสียหายเป็นพิษ ทีละหน่อยนะฮะ ก็ สามารถ ใช้ได้ติดเหมือนกันนะฮะ ซึ่งจะแรงขึ้นตามพลังเวทนะฮะ ซึ่งเหมาะกับตัวเวท แต่ตัว damage บางทีก็เหมาะเหมือนกันนะฮะ สามารถใช้ได้ครับ อันนี้เป็น healing นะฮะ การ heal การสร้างโล่นะฮะ จะทำให้เพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ ส่งผลให้เขามีเกราะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ตามเลเวล และเพิ่มต้านทานเวทด้วยนะครับ ต่อไปไปที่ Resolve นะฮะ Resolver หรืออะไรเนี่ยแหละฮะ ก็เป็นเพิ่มตัวนี้นะ Recovery นะฮะ เป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะฮะ ต่อวินะฮะ 2.5 วิ ซึ่งถ้าเอามาใช้รวมกับอันนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่ อัน นะตะกี้อันไหนนะที่ผมบอก อันนี้นะ ใช้รวมกัน ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ๊ะ ตะกี้ผมบอกคุณอันไหนนะ ไม่เป็นไร ผมลืมไปละ <laughs> ข้ามมันไปก่อนนะฮะ ก็สำหรับตัวนี้นะฮะ จะเป็นเพิ่มพลังชีวิต2หน่วยต่อ 5 วินะครับ ก็คือ ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย ภายใน 5 วินาทีเนี่ย จะเพิ่มขึ้นมา 2 นะฮะ ก็ถ้าเอามาหารกันก็จะอยู่ที่ 0.
0.20 นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ 0.40 นะครับ ต่อไปเป็นโบนัสเกราะต้านเวทนะฮะ จะคูณขึ้นมา 5% จากเวทและเกราะที่คุณมีปัจจุบันนะฮะ ซึ่งเหมาะสำหรับตัวที่เน้นออกเกราะนะฮะ ไม่เหมาะตัวที่ออกเลือดเท่าไหร่นะฮะ ต่อไปฮะเป็นเมื่ออยู่ในพุ่มไม้จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะฮะ อันนี้สามารถใช้ได้แค่พุ่มไม้เท่านั้นนะฮะ แล้วก็แม่น้ำนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับ top ที่ gank หรือ mid lane ที่ gank ที่เป็น mid lane tank นะฮะ ซึ่งก็อัพสายลงมาอย่างนี้หรือจะพลิกผันเอาแล้วแต่นะครับ ส่วนเนี้ยเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับป่า แล้วก็เป็นไอเทมที่สามารถใช้กับแชมเปี้ยนได้ ซึ่งจะต่างกับอันนี้นะครับ เป็นแชมเปี้ยนที่เหมาะกับแชมเปี้ยนตรงที่ลดความเสียหาย 2 หน่วยจากการโจมตีปกติแชมเปี้ยนและสัตว์ป่านะฮะ รวมถึง minion ด้วย ซึ่งทำให้ รับความเสียหายได้มากขึ้นนิดนึงนะฮะ นิดนึง ต่อไปฮะ อันนี้เหมาะสำหรับADC เหมาะมากนะฮะ เพราะว่าการโซโล่ฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ย และการดูดเลือดเนี่ย จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองเพิ่มขึ้น 8% เลยนะครับผม ซึ่งถ้า sup heal เรามันก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน เราดูดเลือดจะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน sup ใช้อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ จะทำให้สร้างโล่แล้วก็ฮิวแรงขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นพลังชีวิต อันนี้ก็แค่บวกพลังชีวิตตั้งแต่ต้นเกม 50 ครับ มีแค่นี้แหละ ต่อไปอันนี้เป็นลด cooldown เวท summoner ลง 15% นะฮะ เหมาะสำหรับ mid lane ADC มันก็เหมาะสำหรับทุกเลนนะ ถ้าพูดถึงนะ อย่างเช่นตัวที่ใช้ smite ตัวที่ใช้ Exor teleport นะ ถ้าเป็นเลนบน teleport ด้วยก็ดีนะครับ ต่อไปเป็นแล้วก็อีกอย่าง ถ้าเป็นใช้ Ghost กับ Hecarim เนี่ย ใช้อันนี้จะดีมากนะ เพราะว่าจะทำให้ Hecarim นั้นใช้ spell ได้ไวขึ้นนะ ตัว Ghost ต่อไปอัตราฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะฮะ เมื่อถึง 200% เมื่อเลือดต่ำกว่า 25% นะ ไม่ใช่เพิ่มเลือดได้มากขึ้น แต่ถ้าต่ำกว่า 25% เนี่ย เพิ่มขึ้นมา 200% จากเดิมที่มีอยู่ แล้วก็เมื่อถึง 25% เมื่อไหร่ก็คือจะเพิ่มเป็นปกตินะครับ ก็คือเหมือนใช้ช่วยชีวิตชั่วคราวนะฮะสำหรับตัวโซนที่ยืนหลังได้นะครับผม ต่อไปเป็นTenacity นะฮะ และการต้านผล slow 15% นะฮะ ก็คือพวก slow อะไรล็อกอะพวกโดน stun อะไรเงี้ย ช่วยได้นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นอันนี้ก็คือเพิ่มโบนัสเกราะต้านเวทนะฮะ แล้วเกราะต่อหน่วยแชมเปี้ยนศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนะฮะ ก็คือแชมเปี้ยนศัตรูเนี่ย สมมุติว่าเราเป็นตัวแท้งเนี่ย เข้าไปยืนใน fight ที่มีแชมเปี้ยน 5 ตัวเนี่ย เกราะเราจะเพิ่มขึ้นนะฮะ 5 ตัว 3 5 15 ก็คือเพิ่มขึ้นอย่างละ 15 นะ ต้านเวทแล้วไอ้นี่นะครับ ต่อไปเป็น Special Mastery นะฮะ อัน อันนี้ก็คือต่อสู้ทุกๆ4วิเนี่ยโจมตีปกติเนี่ยจะดูดเลือดออกมานะฮะ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วย 3% จากพลังชีวิตสูงสุดของเรานะฮะ แล้วเพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่ตัวเราเนี่ย 1.5% นะฮะ ต่อไปเป็น special นะฮะ ก็คืออันนี้ คือเกี่ยวกับการฟาร์มนะฮะ ฟาร์ม minion 1ตัวเนี่ย minion ลดศึกเนี่ยได้20นะฮะ ส่วนสัตว์ป่าเนี่ยได้พลังชีวิต10 ก็คือสูงสุดเนี่ยจะเป็น300 หน่วยนะฮะ หลังจากที่โบนัสถึง 200 หน่วยแล้วนะฮะ การสังหารเหล่านี้จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิต 6% จากพลังชีวิตสูงสุดแทน ก็คือเมื่อถึง 300 หน่วยแล้วเลือดเราจะเพิ่มขึ้นมา 300 แล้วหลังจากนั้นสมมุติเลือดเราน้อย เราฆ่า minion ได้ก็คือจะเพิ่มขึ้น 6% จากพลังชีวิตสูงสุดนะฮะ พูดง่ายสมมติเลือดมีอยู่ 4,000 6 1 6 6 32 6 3 18 6 4 24 ทุย 3 นั่นแหละ <laughs> ตามนั้นนะฮะ ไม่ใช่อะไรขี้เกียจคูณ ลดความเสียหายที่ได้รับ อ๋อ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการลดความเสียหายที่ได้รับนะฮะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนรอบตัวเนี่ยโดนความเสียหายนะ จะ 6% ของความเสียหายนั้นอะ มาอยู่ที่ตัวเรานะฮะ ตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วถ้าคุณเหลือพลังชีวิตน้อยกว่า 5% นะฮะ ความเสียหายจะไม่ย้ายเข้ามาที่คุณนะฮะ ก็คือไม่สามารถทำให้คุณตายได้ถ้าเขาตีเพื่อนคุณในเลือดเวลาเลือดคุณน้อยนะฮะ ซึ่ง สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ อธิบาย mastery ทั้งหมดนะฮะ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามนะฮะ กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ